สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับอีกหนึ่งราวเกี่ยวกับบอนไซมะพร้าวสายขุดนะครับ วันนี้ก็จะเป็นมะพร้าวในเชิง แห้งแล้งนะครับ อยู่ในช่วงฤดูแห้งแล้ง ให้ดูสภาพต้นนะครับ บางต้นก็ตกแต่งไว้แต่ก็ไม่ได้ขุดนะครับ ก็เลย ขาดน้ำนะครับ สภาพอย่างที่เห็นแห้งแล้งสงสัยจะไม่รอดนะครับ แต่ก็มีอยู่ต้นหนึ่งที่ว่าแต่งไว้นะครับ สดชื่นกว่า2ต้นนี้เดี๋ยวไปดูกัน ก็จะรอดไม่รอดนะครับ ก็ต้องขุดแล้ววันนี้ เพราะว่าที่ตกแต่งไว้หลายต้นนะครับ ตอนนี้ก็หายไปหมดแล้วนะครับ นี่นะครับเป็นการสร้างยอดใหม่ของผมนะครับ ได้ตัดแล้วก็แตกยอดใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับต้นนี้ก็4-5 เดือนแล้วนะครับ แต่ละต้น ตกแต่งไว้นานแล้วนะครับ เก็บก่อนเดี๋ยวมันจะหายไปนะครับ นี่นะครับสาเหตุที่หายก็เพราะว่าความเจริญนะครับ มีคนมาเช่าที่แล้วก็ดันเนื้อที่จากป่าก็โล่งนะครับ ตอนนี้ที่แต่งไว้หลายต้นนะครับ ก็ทยอย โดนขุดแล้วก็หายไปนะครับ นี่สวยๆทั้งหลายต้นเลยนะครับ วันนี้จะรอดไม่รอดก็ต้องขุดเลยนะครับเหลือเอาไว้เดี๋ยววันหลังวัยรุ่นก็จะมาขุดไปอีกนะครับ ก็ต้องรอลุ้นนะครับ จะรอดไม่รอดโอเค มาขุดกันดีกว่า เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับบอนไซมะพร้าวสายขุดรอดไม่รอดตัวนี้เดี๋ยวจะอัปเดตได้ดูนะครับ แห้งแล้งจัด พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวจะอัปเดตได้ดูนะครับ